ดูลูกพี่แกแซะกุ้งกีก่อน มันติดกุ้งกีเจ้าบ่ลูกพี่มันอุ้มได้น้อยบ่ เดี๋ยวแซะก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ มันอุ้มได้น้อยก็ไอ้พวกนี้แหละแกว่านี่ มันต้องแซะดีๆอ๋อ เรียบร้อย เดี๋ยวมาอุ้มต่อ ฟันยาวๆปีกกว้างๆอุ้มเยอะๆ อ่า อ่า กลับไปอุ้มต่อ แต่ว่าวันอุ้มได้น้อยเมื่อกี้นึงเทไม่หมดใช่ป่ะติดฟันค่อยติดกุ้งกีค่อยแล้วว่ะ สวัสดีครับชาว YouTube วันนี้อยู่กับ ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับพี่ใหญ่ ดูลูกพี่แกตัดมุม ต้องไปดูมุมบนนะพี่น้องนะลูกพี่ใหญ่แกตัดมุมต้องไปดูข้างบนนะ อ่ะมาไปดูลูกพี่ใหญ่แกตัดมุม ตัดมุมที่สวยเลย มือแกไม่ถึงผมหรอกทีนี้เมื่อกี้ยืนไม่ได้กลัวมือ กลัวมือลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่แกเดินหนีแล้ว นะตัดสวยๆลูกพี่ อาจารย์ใหญ่ตัดสวยๆให้ดูหน่อย ตัดสวยๆอุ้มเยอะๆเหมือนเดิม นี่ ดูแกอุ้ม อุ้มใจทีเท่ากับหัวเก๋งแกเลยนะ แต่ละตักแต่ละอุ้มอืม มันต้องอ่านดินให้ขาดด้วยนะพี่น้องนะถ้าอ่านดินไม่ขาดนี่ ไม่รู้จะเอาดินไว้ไหนเด้อ เวลาแกตัดมุมก็ไม่ธรรมดานะ เจ้าเทเลอร์เจ้าจะไปไหนเนาะเจ้าขยับบ่อยแท้เจ้าจะไปเอา ปิดทางเขาไว้เด้อเดี๋ยวเขาก็กลับบ้านแล้ว เจ้าจะมาขังเขาไว้เด้อ ลูกพี่ใหญ่แกยังไม่ย้ายนะวันนี้แกจะย้ายพรุ่งนี้แกว่า ถ้าแกว่าแกย้ายผมจะอยู่อยู่จะรอดูแกขึ้นแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์ เทรลเลอร์แกก็ ก็ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม มั้ง ไม่ร้อยเก้าห้าก็สองสี่ละนู่นจอดอยู่นู่น เพราะว่าถ้าเป็น เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม มันจะสองสี่ป่ะพี่น้อง ถ้าเป็น ไอ้สาม เอช มันจะเป็นอะไรอีก รหัสเครื่องรถนี่มากมาย บางทีหัวอีกอย่างเครื่องรถอีกอย่างได้รถนี่ เพราะทุกวันนี้มัน เขายกเครื่องใหม่กันเยอะแยะ บางทีหัว สาม เอ็ม นะแต่เครื่อง เอส เจ็ด ก็มีเลยพี่น้อง ขนาดคุณปูยังวาง เอส เจ็ดร้อย เลย หน้ายาวเลยแต่วางเครื่อง เอส เจ็ดร้อย ผมเจออยู่คันหนึ่งแต่ไม่ไม่แกไม่จอดสักที รถรถขนอ้อย หน้ายาวแต่วางเครื่องวางเครื่องใหญ่ไม่รู้เครื่องอะไร มีเทอร์โบอินเตอร์ด้วย ตอนนี้ดู ดูพี่ใหญ่ก่อนพี่เน็กเกนก่อน สามสองศูนย์ จี ซี กุ้งกีกุ้งกีแก้ได้ศูนย์จุดหนึ่งนะแต่ใส่ดินเนี่ยมันเกินศูนย์จุดหนึ่งนะพี่น้องเลย มันจะไปศูนย์จุดแปดมันบอกแกใส่ดินนะแกอุ้มแต่ละทีเนี่ย อะไรลูกพี่ แกทำลูกพี่ทำเบาแท้ ขอบมันพังลูกพี่ยังไม่ถึงที่เลย ขอบลูกพี่แกพังนะ นี่มาประมาณนี้แกว่า โอ้มีท่อแกระวังท่อ นึกว่าแกระวังอะไร ไม่ได้มันเป็นท่อตรงนั้น สายตาแกดีนะ อ่าผมยังไม่เห็นเลยนะแต่แกเห็นนะ ชืบนี่ ตัดมุมก็อุ้มได้แกว่า นี่ อะไรลูกพี่ จอดคุยกับใครลูกพี่ เอาอะไร เป็นไรลูกพี่น้ำมันหมดบ่ บอกแกกำลังจะสวยนะพี่น้อง มุมที่สามกำลังมา ในมุมมุม สองมุม มีมุมที่สาม น้ำมันหมดก่อนบ่ เดี๋ยวตามลูกพี่แกก่อนเป็นลูกพี่แกเป็นไร โบกไว้ไว้แล้วน้ำมันหมดบ่ เดี๋ยวถามลูกพี่กันลูกพี่เป็นไร มาดิอ๋อลูกพี่เร่งทำไม ไปไหน จะไปไหนลูกพี่ ว่าจะไปเดินถามเดินไปถามลูกพี่แกไม่ไปแล้วลูกพี่แกทำงานต่อแล้ว ว่าจะไปถามลูกพี่แกว่าชั่วโมงทำงานกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ชั่วโมงชั่วโมงไอ้เนี่ยชั่วโมงรถนี่นะ พี่แกลุยงานต่อก็ไม่ถามตัว อืม มันก็ลุยต่อเลย อย่าให้มันดับคาด้วยลูกพี่เด้อ เอาจนน้ำมันหมดคาไม่ได้เด้อ ดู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 อาจารย์ ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ ก็ประมาณจะรุ่นรุ่นสักสี่สิบกว่า ถึงจะห้าสิบประมาณนี้แหละ อืส อืส ดูพี่จะตัดมุมให้ดู เห็นเห็นรอดูนานลูกพี่แกว่าเดี๋ยวทำให้ดู อยากดูได้ทำให้ดูลูกพี่แกว่า อืม นะชอบท่าแกอุ้มแกนี่นะ ทำไมอุ้มอุ้มโพดอุ้มโพแท้ อืม ตัดน้อยไม่พอใจมันต้องตัดเยอะ
ลึกจักเม็ดเลยครับ
ๆฮะ
ลึกลึกจักเม็ด
สามเมตรมั้งครับ
เม็ดพอดี
ครับ
อ๋อเหลือแต่เหลือแต่นี้ไปอีกนะครับ
แม่นครับเดี๋ยวแต่ข้างหลังไปนี่
น้ำเรือเนาะ
มีบ่อทั้งๆด้วย แม่นบ่อน้ำมันซึมมา แม่น ลักนี่คือลักลักนี่คือริมใน
โอ้ริมใน
แม่น เรียบร้อยลูกพี่ จุดจุดจัดจัดเลย เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเด้อมุมเป็นมุมเด้อ อาจารย์แกจัดให้นะ เหลี่ยมนะเห็นไหม เอออย่ายืดออกมากว้างลูกพี่มือเจ้านะมือเบลอเบล่าอย่ายืดมาไกลเลย ค่อยค่อยกลัวค่อยกลัวเขาหลบไม่ทัน หลบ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 ดิน ดินที่ติดมากับปุ้งกีนะผมกลัวมันหลบไม่ทัน อืมไป ไปเติมน้ำมันก่อนบ่ลูกพี่ เติมน้ำมันหรือไปไหน อืม ชึบ ไม่รู้รากอะไรนะน้องสงสัยเป็นใน ไม่มีต้นอะไรนะแต่มีแต่มีแต่ราก รากต้นม่วงบ่ มันมีต้นม่วงข้างหลังผมนี่ ต้นม่วงมันอยู่ตรงนี้บ่ เอส อุ้มสรถเดินมันตามมาเมื่อกี้ไปเลยพี่น้องกดหนักๆรถเดินตามมาเลยนะ เบาได้เบานะ พี่ใหญ่เบาได้เบาเด้อ บอกเบาแกไม่เบานะ ถ้ามีปีกสองข้างนี่อุ้มได้เยอะกว่านี้เลยพี่น้องเด้อ เหล็กรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะเหล็ก เจ้าแคทนี่ หนาปึก ฟังเสียงน้ำมันฉีดพี่น้อง พี่เกกดที่ฟังเสียงน้ำมันฉีดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยนะ อืม เสียงมันตัดน้ำมันด้วยนะ อืม อืม เอสเอส อืม เดี๋ยวรอมุม อาจารย์แกแต่งมุมนี้สวยๆก่อนนะพี่น้องค่อยตัดคลิปนะ อ่ามุมนี้มันยังไม่สวยมันยังไม่เป็นเหลี่ยมดี ให้แกตัดไปหน่อยก่อน อาจารย์ใหญ่กับลูกพี่ใหญ่ ถ้ารุ่นนี้ไปพากไปบอกเขาไม่ได้เลยพี่น้องเด้อระดับอาจารย์แล้ว ไม่ต้องบอกเราทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ต้องไปบอกเขาเด้อ มีแต่เขาจะบอกว่ามึงน่ะหนีไกลๆเขาจะว่าแล้ว มึงหนีไม่ไกลระวังโดนก้อนดินกูฟาดมาใส่เลยแกก็ว่าเลย แต่งมุมนี้ให้ดูหน่อยลูกพี่เดี๋ยวผมจะได้ปิดคลิป ไอ้ตรงนั้นปล่อยไว้ก่อนแต่งมุมนี้ให้ดูหน่อย สื่อดูสื่อสารทางธุรกิจจะได้ผลไหม ไม่ได้ผลจริงๆไม่ได้ผลเลยลูกพี่ สื่อสารกับอาจารย์ใหญ่แกไม่ได้เลย เดี๋ยวจะได้ตัดคลิปเพียงพี่น้องเกี่ยวนะพี่น้องนะ ลิ้นผมเริ่มพันแล้วสงสัยหิวน้ำแล้ว คอแห้งแล้วพูดมากแล้วคอแห้งนะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้องนะออมสินออนทัวร์